3553
5975 59 เลขหยังนี่เลขหยังนี่
59 โอ้ยตายแล้วกู 5975บ่
เออ หามันก็คือเลข
559 ให้ละเลข7โอ้ตามืด75ว่า5975
เบอร์หยังรปภนี่เบอร์หยัง
อันนี้เบอร์สั่งน้ำครับนี่
โอ้
แลบลิ้นป้าลูกไอ้ส้มปากเอ้ย
มันอยู่น้ำกัน
งูเห่า งูเห่าหางเหี่ยม กัดแขวเขาบ่มาส่งน้ำให้กิน
อยู่น้ำเลย นั่น
ไปจะได
เงียบปั้นมาห้อยไข่
<laughs> มีใครอยู่ไหม
ไม่มีใครอยู่เลย
มิดซีรี
มิดซีรี โอนั่นว่าวละ
เออ
ฮัลโหลครับ
นั่นแหละหาว่าจะโหด
ฮัลโหลครับอันบ้านโคกสูงเขาสั่งน้ำมือได้สิได้ครับ ครับผม
จะแม่นบ่แม่น มันออกหาเลย เอามาเบิ่งกูสิเว้า
มันทั้งหมดกี่ถังครับโอ้บอกเล่าก็ได้เออ โอ้ไทยไปมัน ทั้งนั้นอัน หกถัง
จักแม่นบ่แม่นบักผากตัวนี้มึงเอาไป มึงเอาเองมึงสิ
เขาเอามาให้ถังหนึ่งเลยเป็นบ่
เออ
ทั้งหมดคุณเท่าไหร่กี่ถัง
ทำเบอร์
ครับผม
ทั้งหมด
เงินอะโลฮะ
เฮือนอาโลครับเฮือนอาโลแม่เฮือนครับผม
มาเดี๋ยวนี้เลยบ่มีน้ำกิน
มาเดี๋ยวนี้เลยหลานชายผมหิวน้ำสิให้แล้วนั่น
จักแม่นบ่แม่นมันเว้าเล่นหัวเว้าอะไรเอามาเบิ่ง
เอามาให้เดี๋ยวนี้เลยเนาะครับเนาะ
เอามาให้กูเว้าบ่กูรับบ่
โอ้ยอีย่วงเอามึงนั่นเขาบอกแอบแอบอยู่
ฮัลโหล
นั่น โอ้ยเหลียตายงืดแห้ง
เออเอาน้ำมาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวบ่มีน้ำกินเนี่ยโอ้ยตายแล้ว
อุ้ยรถขนพื้น
จะได้จังผิดนัดนี่ห้วย
ไม่ใช่รถ
เห็นรถดูดสวมมาพอดีใจเหมือนตัวที่โดนรถหนามมา
ก็นี่แหละ
คนละงืดแห้งเห็นรถดูดสวมมาพอดีใจมันตบมือปาก รถเขาแรงไอ้พุ่นแน่เอาล่ะรถดูดสวมเพื่อละ
โอ้ยที่ไหนได้รถดูดซ่วม
ที่ไหนได้รถดูดซ่วมโอ้โห ตายแล้วกู